การคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ประเภทกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มตัดเย็บผ้าหม้อห้อม ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่ที่สาม ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ สถานที่ทำการกลุ่มมีการจัดสถานที่ในการทำงานแยกเป็นสัดส่วน มีการรักษาความสะอาดเรียบร้อย กลุ่มตัดเย็บผ้าหม้อห้อมจะใช้แบรนด์อวิกาหม้อห้อมแฟชั่น ซึ่งมีนางชวนัทถิ่นจอมเป็นประธานคณะกรรมการพร้อมกับคณะกรรมการอีกห้าท่าน โดยมีระเบียบกติกาในการบริหารจัดการสมาชิกกลุ่มให้การยอมรับและปฏิบัติ กลุ่มมีเอกสารหลักฐานการบริหารเงินทุนของกลุ่ม โดยมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีสมุดบัญชีธนาคาร มีการออกใบเสร็จรับเงิน รวมถึงการแบ่งผลกำไรในการประกอบอาชีพให้กับสมาชิก แต่เดิมตำบลเวียงทองมีการผลิตเสื้อหม้อห้อมเป็นพื้นฐานกลุ่มตัดเย็บผ้าหม้อห้อมได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยรวบรวมสมาชิกที่สนใจและมีทักษะในการตัดเย็บรวมตัวกันประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีหลากหลายรูปแบบอาทิ เสื้อสตรี ชุดเดรส ชุดเอี้ยม กระเป๋า รวมถึงรับออกแบบและตัดเย็บด้วยช่างฝีมือ ด้านที่สองด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุน กลุ่มนำเงินที่ได้รับจากกองทุนจำนวนเงิน สองแสน บาท ไปปรับปรุงขยายกิจการพัฒนาต่อยอดสินค้าตรงตามโครงการที่ได้รับอนุมัติ กลุ่มมีการวางแผนการบริหารจัดการเงินทุน โดยนำเงินไปจัดซื้อวัตถุดิบแล้วจัดทำบัญชีควบคุมวัตถุดิบทุกครั้งมีการบริหารความเสี่ยงกำหนดแผนส่งเงินเป็นรายเดือน เก็บไว้ในบัญชีของกลุ่มเพื่อคืนตามกำหนด และเข้าร่วมการฝึกอบรมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเอง มีการชำระคืนเงินตรงตามกำหนดในสัญญาและกลุ่มมีผลกำไรที่เกิดจากการบริหารจัดการเงินกองทุนเพิ่มขึ้นจากการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน ด้านที่สามด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพ ครัวเรือนของสมาชิกผ่านเกณฑ์จปฐทุกตัวชี้วัดสามารถเข้าถึงสวัสดิการของชุมชนหรือรัฐ มีการทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวและชุมชนเช่นออกโรงทานในงานเทศกาลประเพณีในชุมชนสมาชิกมีรายได้เฉลี่ยคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนมีการออมเงินไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของรายได้ ทำให้มีความสุขในการใช้ชีวิตและการทำงาน มีความพอใจในสุขภาพอนามัย โภชนาการ การศึกษา รายได้ที่อยู่อาศัย ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การอยู่ร่วมกันในสังคม ด้านที่สี่ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของกลุ่มจะทำจากผ้าฝ้ายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ย้อมจากห้อมและสีธรรมชาติ จึงไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มมีการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีความหลากหลาย สวยงาม อาทิการเขียนเทียน การวาดรูปลงผืนผ้า เพื่อเพิ่มมูลค่าและความเป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์จะเน้นความเป็นอัตลักษณ์ความสวยงามนำมาประยุกต์ในการออกแบบให้มีความทันสมัย สมาชิกของกลุ่มได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยเข้าร่วมฝึกอบรมอาทิ การประชุมเชิงปฏิบัติการติดอาวุธกลยุทธ์ออนไลน์เพิ่มยอดขายด้วยคอนเทนต์ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการคัดเลือกโครงการตัวอย่างที่ประสบผลสำเร็จ กลุ่มตัดเย็บผ้าหม้อห้อมได้นำผลิตภัณฑ์ไปขึ้นทะเบียนโอท็อปดังนี้ ผลิตภัณฑ์ชื่อเดรสเขียนลาย และผลิตภัณฑ์ชื่อเสื้อผ้าสำเร็จรูป กลุ่มตัดเย็บผ้าหม้อห้อมมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับมาตรฐานประเภทมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนได้แก่ผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าเขียนลายและเสื้อผ้าสำเร็จรูป ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด กลุ่มมีการวางแผนดังนี้ หนึ่ง พัฒนาปรับปรุงที่ทำการกลุ่ม สอง ส่งเสริมให้กลุ่มนำผลิตภัณฑ์จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าในงานต่างๆ สาม นำผลิตภัณฑ์จำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ สมาชิกกลุ่มได้เข้าร่วมกิจกรรมอบรมกับหน่วยงานราชการเอกชนและเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านช่องทาง Google และ YouTube รวมถึงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทักษะในการขายสินค้าออนไลน์ กลุ่มมีการจัดจำหน่ายสินค้าภายในชุมชนจำหน่ายณที่ทำการกลุ่ม ส่วนการจัดจำหน่ายสินค้าภายนอกชุมชน เป็นการออกบูธตามงานต่างๆที่ทางหน่วยงานราชการและเอกชนจัดขึ้น กลุ่มได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งระดับอำเภอและจังหวัดได้นำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจัดแสดงและจำหน่ายตามโครงการที่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ กลุ่มมีช่องทางการตลาดผ่านระบบออนไลน์ อย่างน้อย สอง ช่องทาง อาทิ Facebook คลิกชุมชน และ TikTok ด้านที่ หก ด้านการพัฒนาสมาชิกกลุ่มอาชีพ กลุ่มมีการขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปโดยมีจำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ได้แก่ ชุดเดรสผ้าหม้อห้อมปั๊มเทียน ชุดเดรสผ้าหม้อห้อมเขียนลาย กระเป๋าผ้า กลุ่มได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มอาทิเช่น การลดต้นทุนในการผลิต ใช้เศษผ้าที่เหลือจากการทำผลิตภัณฑ์ก็นำกลับมาใช้ทำเป็น กระเป๋า พวงกุญแจ มีการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการนำวัสดุหรือพืชธรรมชาติมาย้อมผ้า และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม กลุ่มมีการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกลุ่มอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ให้แก่สมาชิกในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีรูปแบบที่หลากหลายและช่องทางการตลาดออนไลน์ สมาชิกกลุ่มได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพอื่นๆ อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอโดยการเข้าร่วมประชุมอบรมกับหน่วยงานราชการและเวทีอื่นๆ สมาชิกกลุ่มเป็นคนในพื้นที่ตำบลเวียงทองหากชุมชนมีกิจกรรมสมาชิกจะไปร่วมเป็นประจำทุกคนร่วมกันพัฒนางานและพัฒนาหมู่บ้านไปพร้อมกัน ด้านที่ เจ็ด การบริหารจัดการหนี้กองทุนของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มตัดเย็บผ้าหม้อห้อมได้รับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่จำนวน สอง ครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเงิน สองแสน บาททางกลุ่มชำระเงินคืนตามสัญญาไม่มีหนี้ค้างชำระ ด้านที่ แปด เทคนิควิธีการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ ดังนี้ หนึ่ง สมาชิกกลุ่มรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพมีการจัดทำระเบียบข้อตกลงของกลุ่มที่เกิดจากความเห็นชอบของสมาชิกและเป็นแนวทางที่สมาชิกทุกคนปฏิบัติร่วมกันอย่างจริงจัง สอง การบริหารจัดการกลุ่มสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงานของกลุ่มทุกขั้นตอนและจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก สาม การพัฒนาบุคลากรและผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มศักยภาพทักษะอาชีพส่งเสริมการมีวินัยความรับผิดชอบของสมาชิกและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางการพัฒนากลุ่ม สี่ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ได้นำเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่มาใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ห้า การส่งเสริมช่องทางการตลาดประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์กลุ่ม ไลน์ และ Facebook หก ประสานหน่วยงานภาครัฐเอกชนให้การสนับสนุนกลุ่ม